สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเที่ยวคาเฟ่สไตล์วินเทจย่านหนองจอกกันครับ ตามผมมาดูเลยฮะว่าที่นี่เป็นยังไง Let's go. ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่วูดูคาเฟ่ครับ คาเฟ่สไตล์ยุโรปวินเทจผมบอกได้เลยนะครับว่าบรรยากาศที่นี่ดีสุดๆไปเลยครับ เพราะว่าคาเฟ่แห่งนี้นะครับรายล้อมไปด้วยต้นไม้หลากหลาย เรียกได้ว่าเป็นแหล่งโอเอซิสแห่งหนองจอกเลยก็ว่าได้ครับ ที่อยู่ตรงหน้าผมตอนนี้คือข้าวหมกไก่ สุดยอด นมสดอินทผลัมปั่น ฝากทุกคนติดตามชมรายการวันเดียวเที่ยวได้เทปเต็มใน EP นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ